สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ผมนะครับPastor Studio นะครับ ก็ จะไปดู intro กันเลย โอเคนะครับ ก็เราจะมาเล่น RoV นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ มาเล่น RoV นะครับ ก็วันนี้จะมา ลองจะมาสอนเล่น เอ๊ะ มาสอนตีลังกาบอลเล็ตนะครับว่า ตียังไงมั่งนะครับ ตีลังกายังไงมั่ง หรือ พลิกไปทางไหนมั่งนะครับเราก็ รอเสียงก่อน เวลาอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะครับ ก็คือว่าไวโอเลตนะครับบางคนก็เล่นไม่เป็นบางคนก็เล่นเป็นนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนว่า วิธีที่จะเล่นไวโอ ยิงฟรีนะครับ จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าเกมนะครับ เราจะมาเล่นกับบอทนะ บอท3คนนะครับ ผม1ตัวนะ ทำไมต้องเล่นกับบอทนะครับก็คือ ถ้าเราไม่เล่นกับบอทนะครับ ก็คืออันนี้คือเป็นการทดลองนะ ถ้าไม่เล่นกับบอทก็เจอคนยิงก็ตลกแล้วครับ เพราะสูตรนี้นะครับ เล่นได้นะ แล้วแต่คนจริงครับแต่ผมแค่จะมาสอนตีลังกาเฉยนะครับ แต่ก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยมากนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แหลกแหลก แล้วโลก็โป้งครับอาจจะมันจะแหลกครับ ฝั่งนู้นน่าจะเล่นเป็นแท้ง2ตัวนะ พูดไม่ทันไรมาเลยครับเราเรียนเลย ไฟเตอร์1นะครับ ก็คือ คิวกอดยอนแล้วก็อะไรนะ คิวเดอร์เนี่ยครับ นี่การตีลังกา33นะ55เดี๋ยวไปสอนคลิปต่อไปนะครับ วิธีก็คือเราจะไป ยิงวิธีการยิงฟรีนะ ผมเอาง่ายๆก็บอกว่า เน้นฟาร์มให้มากที่สุดนะครับไวโอเลตนะ เดี๋ยวย้อนคลิปไปดูในเกมกันเลยนะคะ โอเคครับ ตอนนี้มาในเกมแล้วนะครับ ก็นี่ครับออกเป็นตีลังกานะครับ ที่ผมจะออกเป็นรองเท้าก่อนนะ33นะ สมมติเนี่ยครับ เป็นคนตรงที่ว่าเดี๋ยวเราเกิด วิธีการฟาร์มครับ กดอันนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าเขามาเวทจริงๆนะครับ ตีลังกาฝั่งนี้นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ นะครับโอ้ส่วนผมที่ผมได้ประจำนะ เน้นข้างนี้ไว้นะครับ แพ้บอทก็อย่าไปสนใจนะครับ เราแค่มาทดลองให้ดูนะว่ายิงฟรียังไงนะครับ ปึ๊บ พอมาอย่างนี้นะวิธีการยิงฟรีก็คือ ตีลังกาข้างอย่างนี้ครับแล้วก็เดินปุบปุบ แล้วก็ยิงอย่างนี้ครับปุ๊บปุบ ปุบปุ๊บปุ๊บ ถ้าเป็นยิงนี่ครับเรายิงตัวบางก่อน ปุ๊บ ปุบปุบ วิธีการยิงฟรีนะครับตีข้างไว้นะ โอ้ยโอ้ยแพ้บอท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 ว้าว แพ้บอทครับผมแพ้บอทผมแพ้บอท ก็คือแบบ ว่าจะแป๊บเดียวจะแพ้แล้ว บอทมันตีป้อมนะครับเน้นป้อมนะ เนี่ยเราก็ยิงไปเงี้ยยิงฟรีที่สุดอะ ยิงฟรีที่สุดปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ เอ้ย คิวกอดคิวกอด นี่ตีลังกาถอยหลังไปเรื่อยๆนะถ้าเราเหลือเลือดน้อยขึ้นเราก็มาปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับ วิธีการยิงฟรีก็แบบวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองครับคุณอยากได้ MVP ก็คือฟาร์มครับฟาร์ม นะครับ เราไม่เน้น kill นะครับวิธีการได้ MVP นะ ฟาร์มนะครับ แล้วเราก็บอกเพื่อนว่าอย่าจบอย่าเพิ่งจบประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนเราจบก็คือเราไม่ได้นะแต่ถ้าเพื่อนเราไม่จบนะครับเราก็มีโอกาสได้ก็คือโอตอน late game มันแรงใช่ไหม นี่ยิงฟรีออกข้าง ปุ๊บปุ๊บ เราไม่เน้นไปหน้านะครับไวโอถ้าเน้นไปหน้ามันจะเจอยอนยิงอย่างนี้เป็นไง ป้อมแตกแน่เลย ไอ้บอสไอ้บอส แตกนะครับแพ้บอทนะครับ ไม่เป็นไรนะเราแค่มาทดลองให้ดูนะว่าการยิงฟรีไงนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะบอกว่า วิธีการยิงฟรีนะผมจะบอกวิธีนี้วิธีเดียวเลยนะครับที่จะยิงฟรีแล้วก็คือ ห้ามไปหน้าหรือหลังเด็ดขาดนะครับแต่ถ้าโดนไล่นะ ผมก็ปัด ไปด้านหลังไปเรื่อยๆไปเรื่อยตรงที่เราเดินไปเรื่อยๆนะครับปัดไปหน้าๆไปเรื่อยๆนะ เราจะได้ยิงฟรีนะแต่ว่า เราโดนแกล้งอย่างเงี้ย เราตีลังกาไปหาเพื่อนนะครับ ปัดเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่าจะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนผมเมื่อกี้ก็คือเราจะเน้นข้างนะครับถ้าเราปัดไปหน้านะครับเราจะโดนยอนยิงฟรีแทนนะครับก็คือประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขออภัยนะที่แพ้ บอทนะครับจะด่าผมว่ากากแล้วกันบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ